420 ห้องหลอกวิญญาณหลอน ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพ ปวีณาตื่นขึ้นมาด้วยอาการงัวเงีย พยาบาลเดินมาบอกเธอว่าเธอนั้นสลบไป2 วัน แต่เธอโชคดีที่เธอไม่เป็นอะไรมาก แค่สมองกระทบกระเทือน นอนพักที่โรงพยาบาลสัก 2-3 วันก็น่าจะกลับบ้านได้ ก่อนที่พยาบาลจะเดินออกไปนั้น เธอบอกกับปวีณาว่าปวีณานั้นคงทำบุญมาเยอะ พระต้องคุ้มครองเธอแน่นอน เพราะว่าดูจากสภาพรถแล้ว ปวีณาไม่น่าจะรอด พยาบาลบอกให้เธอพักผ่อน มีอะไรก็ให้เรียกเธอได้ตลอดเวลา ปวีณารู้สึกปวดหัว เธอพยายามข่มตาให้หลับ และไม่อยากคิดอะไรในตอนนี้ แต่เหตุการณ์เมื่อ2 วันก่อนก็ผุดย้อนขึ้นมาในหัวของเธอ เธอกำลังทำงานอยู่ที่บริษัท ซึ่งตอนนี้งานของเธอยุ่งมากๆ จนเธอต้องทำโอทีจนดึกดื่น ปวีณาบอกให้เพื่อนร่วมงานของเธอกลับบ้านไปก่อน หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงเธอก็ทำงานเสร็จ และขับรถกลับบ้านด้วยความอ่อนล้า โดยปกติแล้ว ปวีณาไม่เคยประมาทเมื่อเธอขับรถ คืนนี้ก็เช่นกัน แต่อุบัติเหตุมักเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเมื่อถึงคราวเคราะห์ ทันใดนั้นเอง ปรินาเห็นหมาหรือแมวก็บอกไม่ถูก วิ่งตัดหน้ารถของเธอกระทันหัน เธอตกใจมาก คิดว่าเหยียบเบรก แต่ที่ไหนได้ เธอกลับเหยียบคันเร่ง ความเร็วของรถทำให้หักหลบไม่ทัน รถของเธอจึงชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างแรง หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดำมืดสนิท จนกระทั่งเธอได้สติอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปถึง2 วันตามที่พยาบาลบอก และเธอก็ฟื้นขึ้นมาในห้อง 420 ซึ่งเป็นห้องรวมหญิงแบบ4 เตียง ขณะที่ปวีณากำลังจะเคลิ้มหลับ สายตาของเธอเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงที่อยู่เตียงข้างๆ เธอนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่หัวเตียงปานจะขาดใจ พร้อมกับพูดว่า ลาก่อนแม่ใจร้าย เมื่อพูดจบ เธอก็วิ่งกระโดดออกนอกหน้าต่างไปปวีณาร้องกรี๊ดอย่างสุดเสียง พร้อมตะโกนห้ามอย่างตกใจ ปวีณารีบวิ่งไปดูที่ขอบหน้าต่าง เห็นร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น ปวีณาตะโกนสุดเสียงร้องไห้ให้คนช่วย บอกว่ามีคนฆ่าตัวตาย เจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้ามาที่ห้องของปวีณาด้วยความตกใจ ปวีณาชี้ร่างของเด็กผู้หญิงที่เธอเห็นให้กับพยาบาลและเจ้าหน้าที่ดู แต่ทันใดนั้น ร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นที่จมกองเลือดที่เธอเห็น กลับหายไปในพริบตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งพยาบาลและเจ้าหน้าที่หันมามองหน้ากันอย่างมีเลศใน พยาบาลบอกกับปวีณาว่าปวีณาอาจเข้าใจผิดเพราะคนไข้ห้อง 420 ไม่มีใครเลยนอกจากปวีณาคนเดียว ปวีณาตกใจในสิ่งที่เธอเห็นเป็นอย่างมาก พร้อมกับบอกพยาบาลว่าทำไมถึงไม่มีใครเชื่อเธอเลย เธอเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงไปจริงๆ เลือดของเด็กผู้หญิงแตกกระจายร่างเละ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรอด แต่ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนได้ยังไง ไม่ทิ้งร่องรอยแบบนี้ ปวีณาคิดว่าตัวเองคงจะเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่เห็นเรื่องหลอนๆเช่นนี้คนเดียว เธอสงสัยอยู่ในใจว่าเธออาจจะโดนผีหลอก แต่เมื่อเธอหันไปมองหน้าพยาบาล พยาบาลทำหน้าเลิ่กลั่กและมีพิรุธ ปวีณาคิดว่าพยาบาลจะต้องรู้เรื่องอะไรแน่ๆ เธอจึงคาดคั้นให้พยาบาลเล่าให้เธอฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนั้น เมื่อคุณพยาบาลโดนรบเร้ามากๆก็ยอมปริปากพูดความจริงออกมา ว่าเมื่อ2 ปีก่อนมีเด็กแว้นคนหนึ่งพยายามฆ่าตัวตาย เธอชื่อเจน เด็กเจนพยายามขอมอเตอร์ไซค์จากแม่เพื่อเอาไปแข่งกับเพื่อน เมื่อแม่ไม่ยอมให้ พร้อมกับบอกว่าเธอคือลูกชั่ว ให้เธอไปตายซะ เด็กเจนเมื่อได้ยินดังนั้นก็กินยาฆ่าตัวตาย แต่คุณหมอได้ช่วยล้างท้องไว้ได้ทัน และเจนก็มานอนรักษาตัวอยู่ที่ห้อง 420 ที่เตียงข้างๆปวีณานั่นเอง หลังจากที่เธอนอนรักษาตัว เธอก็พยายามขอมอเตอร์ไซค์กับแม่ของเธออีกครั้ง แต่แม่ของเธอก็ยังยืนยันว่าไม่ให้ เด็กเจนรู้สึกน้อยใจ เธอจึงกระโดดหน้าต่างฆ่าตัวตาย เวลานั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนของแรม 15 ค่ำ เด็กเจนกระโดดตึกอย่างรวดเร็วด้วยอารมณ์น้อยใจต่อหน้าแม่ที่มาเฝ้าไข้เธอ เธอตายคาที่ทันทีที่ร่างของเธอกระแทกพื้นด้านล่าง ร่างของเธอแหลกเละ เลือดสาดกระจาย และในทุกแรม 15 ค่ำ ใครก็ตามที่ฆ่าตัวตาย ตามความเชื่อโบราณได้กล่าวไว้ว่าจะเป็นวันอาถรรพ์และวิญญาณจะเฮี้ยน และด้วยเหตุนี้เอง ทุกเวลาเที่ยงคืนของแรม 15 ค่ำ เจนก็จะมากระโดดตึกโชว์ที่ห้อง 420 แห่งนี้ เมื่อปวีณาได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เธอก็เข้าใจทันทีว่าวิญญาณที่เธอเห็นนั้นเป็นเด็กแว้นที่ชื่อเจนแน่นอน เธอขอร้องให้พยาบาลย้ายห้องหรืออนุญาตให้เธอกลับบ้าน เพราะเธอไม่สามารถลืมภาพที่เธอเห็นเมื่อสักครู่ได้จริงๆ ฟังเรื่องสนุกๆของพวกเราแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ